บ้านทรงไทยของเศรษฐี
แก้ว
โอ้
สุพรรณ
โห
นั่นก็คือคุณหญิงลำไย
เป็นไงบ้างครับถึงบ้านแล้วถึงบ้านของคุณไพรัตน์แล้ว
โอ้โห บ้านใหญ่จังเลยจ้า
พี่เกื้อน มา เชิญเข้ามาเลยครับทำตัวตามสบายได้เลยครับพี่เกื้อน
จ้า
เดี๋ยวนั่งพักกันที่เรือนรับรองนี้ก่อน
โอ้โห บ้านหลังใหญ่จัง
บ้านใหญ่จังเลยสวยด้วย
อยากได้อะไรต้องการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวคุณไพรัตน์จัดหาให้
ดี
อ๋อ
เดี๋ยวไปตามคุณแม่ก่อนเดี๋ยวคุณไพรัตน์จะพาคุณแม่มาให้รู้จัก
จ้า จ้า
จ้า
นั่งรอกันตรงนี้ก่อนนะ
จ้า
ทำตัวตามสบายได้เลยนะครับพี่เกื้อน
จ้า จ้า
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
บ้านใหญ่จังโอ้ตีกว้างนี่
ใหญ่มากใหญ่กว่าบ้านเราเยอะเลย
เออ โอ้โหบ้านเรากันรู้นู่
แต่ว่าก็คิดถึงพี่แพนนะพี่แพนนะจะมาด้วย
อยู่ไงวะ โอ้ มึงเห็นหน้าเขาเป้าจ้อยจัง
นี่แม่หนูนะไหนๆก็จะได้แต่งงานแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาคู่มั่นสักหน่อย
คิดถึงอีด่างอีแดง
พี่ไพรัตน์พี่ไพ
สวัสดีจ้า
ใช่วะ สวัสดีจ้านมัสการ
นี่
เฮ้ยไม่ใช่พระคน
เห็นใส่สีส้ม
นี่ก็ใส่
เอ้า
ฮะมึงมีเพชรไงมันไม่มีเพชร
ตั้งแต่
นี่
ว่าไงจ้า
หล่อนเป็นใครแล้วมาอยู่ในบ้านพี่ไพรัตน์ได้ยังไง
อ๋อ
เอา
หนูมีชื่อว่าแก้วจ้าหนูมาจากสุพรรณบุรีจ้า
มาจากสุพรรณ
ใช่จ้า
ถึงว่าแต่งตัวบ้านนอก
แต่กูว่าชุดมันสวยกว่าคุณนายนะ
เออชุดเรามีเพชรนะ
มีเพชรนะคุณนายไม่มีตังค์ซื้อเพชรเลยเหรอ
โอ้มันเป็นเทรนมันเป็นเทรน
ออเทกรุงเทพ
เออ
โอ้แต่เขามีไอ้พนันว่ามีกระดงกระจังนี่
เป็นไงล่ะสวยไหม
เราไม่มีไง
ตัวแก้วเนี่ยเป็นคนบ้านนอกแก้วเนี่ยมากับคุณไพรัตน์จ้าคุณไพรัตน์พาแก้วมาที่นี้จ้า
และแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เป็นใครล่ะจ้า
ฉัน มีนามว่า
ฮิโนกิ
โสภิ
เคยฟังจะมีอะไรมาฮิโนกิ
ไม่ใช่
ทางสุพรรณเปิดเต็นกันปุ้นครบหมด
ฉันมีนามว่าโสภิต เป็นคู่มั่นของพี่
ใช่ละ
ไพรัตน์
เป็นครูมัน
กูมันจริงเปล่าทำไมนึกชื่อด้วย กูมันจริงเปล่า
ก็ชื่อพระเอกมันนึกยากอ่ะ
ปดจากไผ่หลัดต้องคำนึกยากอะไรมึงไม่ท้อง
แต่ว่า
เข้าไปพี่มึงเตะอีก
แก้วไม่รู้จริงๆจ้าคุณไพรัตน์พาแก้วมาที่นี้แก้วไม่รู้อะไรเลยจ้า
และฉัน ในนามคู่มั่นของพี่ไพรัตน์ฉันขอสั่งให้แกออกจากบ้านนี้ไป
แก้วมาที่นี้ได้เพราะคุณไพรัตน์ถ้าแก้วจะกลับคุณไพรัตน์ไล่แก้วได้คนเดียวจ้ะ
ไม่กลับเหรอ
ไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับใช่ไหม
สร้างความไม่พอใจให้กับโสภิตซะแล้วครับท่านผู้ชม อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ทำไมเนี่ย
ฮัลโหล
สนุกแน่ครับ
เดี๋ยวจะไม่รุ่งที่รุ่งจะรันคืนนี้ตกงัดแก่งวง
ว้าว
ถ้าพี่ไม่หลบอันเดียวจะตบให้ล่วง พี่ไม่ต้องห่วงบอกให้
สนอน้องรักเดี๋ยวนี้ชักจะร้ายพูดจา
เฮ้ย
อีนี่มันเปรี้ยวอีนี่มันเปรี้ยว สนอน้องรักเดี๋ยวนี้ชักจะร้ายพูดจาข่าวกายร้องโกง เน็กกี้พยศพี่ยังคนกันอยู่ ไม่เชื่อลองดูก็ได้ ไม่อยากหน้าช้ำมาต้องทำเฉยๆ
สนอก็ไม่เคยกลัวใครเว้ย
ช่วยด้วยช่วยแก้วด้วยช่วยแก้วช่วยด้วยแก้วเจ็บแก้วป่วยช่วยด้วยช่วยแก้วด้วยช่วยด้วย ช่วยแก้วด้วย
ฉันโดนลุมช่วยทีฉันโดนลุมช่วยด้วยฉันโดนลุม
เดี๋ยวนะโก้
ฉันโดนลุม
เดี๋ยวนะโก้
ช่วยด้วยฉันโดนลุมช่วยด้วยคุณกรุงเทพลุม ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผู้ใจร้ายจากลุมกู
โอ้
เป็นไงไหมเจ๊เจ็บเป้า
เจ็บไปทั้งตัวเลย
กูเจ็บไปหมดเลยที่พ่ายมาคนเดียวรุมกูนะ เจ็บ
ฮัลโหลลูกโส สภาพลูกทำไมเป็นแบบนี้อะไรกันเนี่ยลูกฮะใครเนี่ยนี่มันอะไรกัน คุณแม่ต้องจัดการนะคะ
เฮ้ยมีงูด้วยงู
มีงูของกรุงเทพเรียงงู
คุณแม่ต้องจัดการนะคะไหนบอกว่าจะสมรสกับโสภิตและนี่คืออะไร
ก็น่า
คุณแม่ต้องจัดการนะคะ
เอาไว้ด้วยจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
จ้ะใครกันเนี่ยเป็นใครกัน ใจเย็นๆก่อนลูกโสใจเย็นก่อน
หนู
นี่เป็นใครกันนะฮะ
หนูมีชื่อว่าแก้วจ้ะ
ชื่อแก้ว คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้จักนั่งเหรอ ที่บ้านเขาไม่ได้สั่งสอนหรือยังไง
ขอโทษจ้ะ
แล้วนี่เข้ามา ใครพามา
ตัวแก้วมาจากสุพรรณบุรีจ้ะคุณไพรัตน์เป็นคนพาแก้วมาที่นี้จ้ะ
อ๋อ ตาไพรัตน์พาเข้ามา ตาไพรัตน์จะรับคนรับใช้ใหม่มาในบ้านทำไมไม่บอกให้แม่รู้ก่อน นี่ รับใช้เอาคนรับใช้เข้ามาในบ้านแล้ว ไม่ได้มารู้จักมักจี ใช่ไหมเข้ามาเป็นคนใช้ใช่ไหมฮะ
แก้วไม่ได้มาเป็นคนใช้แต่ว่า แก้วกับคุณไพรัต เราชอบกันนะจ๊ะ
ชอบกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะหล่อน ตาไพรัตเนี่ยปกติไม่เคยออกนอกบ้านไปเที่ยวเตร่ ฉะนั้นแล้วถ้าตาไพรัตจะมีแฟนนอกบ้าน ฉันก็ต้องระแคะระคายบ้าง รู้จักกันนานแค่ไหนแล้วเนี่ยฮะ
รู้จักกัน วันเดียวจ้ะ
วันเดียว หอบผ้าหอบผ่อน ตามผู้ชายมาถึงบ้านเขาเพียงแค่รู้จักเขาวันเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่หลอน ไม่มีพ่อแม่สั่งสอนเหรอ การที่หอบผ้าหอบผ่อนตามผู้ชายมา โดยที่เขาไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ไปสู่ขอเป็นเรื่องเป็นราว เขาเรียกว่าร่านนะ
คุณนาย
ผู้หญิงประเภทเนี้ยไม่ใช่ผู้หญิงดี ดูการแต่งเนื้อแต่งตัวของหล่อน เขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นพวกไม่มีอันจะกิน หล่อนคิดจะมาเกาะลูกชายฉันกินอย่างนั้นใช่ไหม อยากจะหาความสบายให้กับตัวเองโดยการเอาตัวเข้าแลกอย่างนั้นเหรอ
แกไม่เคยคิดแบบนั้นนะจ๊ะ
หล่อนไม่เคยคิดแต่สิ่งที่หล่อนกำลังทำอยู่เนี่ยมันบอกว่าหล่อนอยากสบายทางอ้อม ฟังนะ ชีวิตของตาไพรัตเป็นของฉันเพราะฉันคือแม่ของเขา การที่ตาไพรัตจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครฉันต้องเป็นคนเลือกเขาไม่มีสิทธิ์เลือกเอง ฉะนั้นแล้ว สะใภ้ของฉัน มีเพียงคนเดียว นั่นคือหนูโสภิต ส่วนคนอื่นฉันจะคิดว่าเป็นแค่นางบำเรอชั่วครั้งชั่วคราว และณเวลานี้หมดเวลาของนางบำเรอแล้ว ใส่หัวออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
คำดูถูกถากถาง ทำให้แก้วนั้นต้องเสียอกเสียใจ ตั้งแต่เกิดมาพี่แผนไม่เคยว่าแม้แต่น้อย
พี่แผน
เอาตัวไปโยนไปรถตัวแล้ว
วันโลก มาบท บางตอนสนุก มีเทินคำวันพันทุกข์ แก้วเอ๋ยเคยสุข ตรงนี้ คืนอยู่ไป ใจ เจ็บ ร คนกรุงเทพใจร้าย ลาแล้วแสงสี สีวิไล น้องขอ ลาไกลหมื่นลี้ จะหอบ น้ำตากลับบ้าน แม่สาว สุพรรณ บุรี กลับมาแล้วพี่ กลับมาแล้ว
แก้วทนอยู่ไม่ได้ กลับ
แล้วลูกไปแล้วไปแล้ว
บ้านไปหาผู้เป็นพี่
ไปแล้วลูกไปแล้วไป
คุณแม่อยู่ไหนเนี่ย
ทุกอย่างแม่ต้องเป็นคนจัดการได้สิลูก
ไปหาที่
ไพรัตน์เราก็เชื่อแม่
สวนหลังบ้านก็ไม่มี คุณแม่ คุณแม่ครับ
ครับลูกครับครับพ่อไพรัต
อ้าวโอ้โหคุณแม่
ทำไม
อยู่นี่นี่เองพอดีว่าไพรัตจะแนะนำ
ทำไม จะกินอะไร แนะนำใครลูก
ผู้หญิงคนหนึ่งให้กับคุณแม่ได้รู้จักนี่ก็อยู่นี่ไง อ้าว
หาใครจะตามไพรัตหาใครลูก
ผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ ชื่อแก้ว
อ๋อ
คุณแม่เจอแล้วเหรอครับ
เจอแล้วเมื่อสักครู่เจอแล้ว ซักถามคุยกันสักพัก
ครับคุณแม่
รู้ได้ว่าเป็นพวกหวังรวยทางลัดโดยการหาผู้ชายรวยๆเกาะกิน แม่ไล่มันออกจากบ้านไปแล้ว
แม่ไล่ไปแล้วเหรอครับ
ใช่
แก้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะตาไพรัต แกจะไปไหน
ผมจะไปตามแก้วไงครับคุณแม่ ผมรักแก้วผมจะไปตามแก้วกลับมา
หยุดเดี๋ยวนี้ แกหลงมันมากถึงขั้นไม่เชื่อคำแม่แล้วเหรอไพรัต ฉันให้ชีวิตแกมา ฉันเลี้ยงดูแกมา ฉันต้องหยิบยื่นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแก แม้กระทั่งแกจะมีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เหมาะสมมีฐานะเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เอาอีผู้หญิงบ้านนอกไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นคู่ชีวิตอย่างนี้ ฟังให้ดีนะ ครั้งนี้เป็นความผิดครั้งแรกแม่แต่ยังไม่ ลงโทษ เตรียมเนื้อเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าว อีกไม่เกิน7 วันแม่จะให้แกแต่งงานกับหนูโสภิต
คุณแม่ คุณแม่ครับ
ด้วยความเป็นลูก ไพรัตไม่กล้าที่จะขัดใจผู้หญิงลำใหญ่ อีก7 วันจะเข้าพิธีแต่งงานกับคุณหนูโสภิต